เรื่องย่อละครรักต้องแย่ง เรื่องราวของอิงฟ้า พนักงานต้อนรับโรงแรม ที่แต่งงานได้ไม่ถึงปี ก็ต้องเลิกรากับสามีที่ติดการพนัน จนสร้างหนี้สินมากมายไว้ให้เธอ ก่อนแต่งคบกันมาเป็น10 ปี เรียนจบปุ๊บ แต่งปั๊บ แต่แต่งกันได้ปีเดียวเลิก อิงฟ้าหมดศรัทธาในความรัก และเชื่อว่าความรักไม่มีอยู่จริง เสียทั้งเวลา เสียทั้งตัว แถมยังต้องตกงาน เพราะทนไม่ได้ที่จะต้องทำงานที่เดียวกับสามีเก่า ที่มีกิ๊กอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกัน อิงฟ้าประกาศด้วยความมุ่งมั่นว่า เธอจะไม่ยอมมีชีวิต ที่อยู่ในตำแหน่งเมียหลวงเด็ดขาด และจะไม่ยอมเป็นกิ๊กใครด้วย โชคดีเข้าข้างอิงฟ้าอยู่บ้าง เธอได้งานใหม่เป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมแห่งหนึ่ง จากการช่วยเหลือของน้ำหวาน เพื่อนสนิทที่เพิ่งถูกคู่มั่นหนุ่ม ขอให้ห่างกันสักพัก เพราะความขี้หึง ขี้มโน คิดมาก ขี้ระแวงของน้ำหวาน ทำให้นายแฟนหนุ่ม รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะครั้งล่าสุด ก่อนที่ต้องห่างกันสักพัก เพราะน้ำหวานดันไประเบิดลงกับลูกค้าสาวสวยรายใหญ่ของโรงแรม จนทำให้เกือบถูกไล่ออก นายโมโหหนักมาก เพราะถึงเขาจะมีสาวๆมาคอยให้ท่ามากมาย แต่เขาไม่เคยคิดนอกใจน้ำหวานเลยสักครั้ง สองเพื่อนรัก อิงฟ้าและน้ำหวาน ต่างปรับทุกข์ซึ่งกันและกัน อิงฟ้าบอกให้น้ำหวานตัดใจ เพราะเธอเองรักกันมา10 ปี แต่งงานกันยังเลิกได้ นี่น้ำหวานแค่มั่น ยังไม่แต่งเลิกไปเหอะ ผู้ชายมันไม่เห็นค่า ผู้ชายบนโลกนี้สำหรับอิงฟ้า มันก็เลวเหมือนกันทุกคน แต่สำหรับน้ำหวาน คนอย่างเธอไม่มีทางยอม เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร น้ำหวานเห็นว่าอิงฟ้ากำลังตกงาน เลยให้อิงฟ้าไปสมัครงานในโรงแรมที่นายทำงานอยู่ เธอขอร้องนายเอง เพราะยังไง เธอ อิงฟ้า และนายก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน และน้ำหวานก็เห็นว่า อิงฟ้ามีประสบการณ์ในการจับกิ๊กมาก่อน น่าจะคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้เธอได้ รวมถึงเป็นผู้ดูแลนายแทนเธอ และน่าจะเป็นตัวช่วยให้เธอกับนายคืนดีกันได้ไม่ยาก โดยที่น้ำหวานไม่รู้เลยว่านายแอบชอบอิงฟ้าตั้งแต่สมัยเรียน แต่เพราะอิงฟ้ามีแฟนอยู่แล้ว เลยไม่อยากยุ่ง เมื่ออิงฟ้าตกลงตามข้อเสนอของน้ำหวาน อิงฟ้ามาสมัครงานที่โรงแรม นายไม่ขัดข้อง ตกลงรับอิงฟ้าทันที อิงฟ้าทำตามแผนของน้ำหวานทุกอย่าง เธอเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวนายว่าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คอยหว่านล้อมให้ณัยกลับไปคืนดีกับน้ำหวาน แต่ยิ่งใกล้กัน ความหวั่นไหวก็เริ่มเกิดขึ้น เพราะณัยเองเคยมีใจให้อิงฟ้ามาก่อน ยิ่งได้ใกล้ชิดกับอิงฟ้า ก็รู้สึกมีความสุข มากกว่าตอนอยู่กับน้ำหวาน ส่วนอิงฟ้า จากที่ไม่เคยคิดอะไรกับณัยเลยในช่วงแรก แต่เพราะความเหงา ที่เคยมีแฟนอยู่ด้วยมาตลอด เรียกได้ว่า ชีวิตนี้ไม่เคยขาดแฟนและเซ็ก ก็เริ่มหวั่นไหวให้กับณัย จนในที่สุด ทั้งคู่ก็มีอะไรกัน ทั้งคู่เข้ากันได้ดี ทั้งเรื่องนิสัยใจคอ และเรื่องบนเตียง ที่อิงฟ้าเอาณัยอยู่หมัด อิงฟ้าเหมือนจะยิ้มหงิม แต่พอขึ้นเตียง เธอสามารถกลายร่างเป็นนางแมวยั่วสวาทสุดเร่าร้อนได้ จนผู้ชายอย่างณัยที่เคยเจอเซ็กห่วยแบบน้ำหวาน ถึงกับหลงหาทางออกไม่เจอเลยทีเดียว คนในโรงแรมเริ่มจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แล้วก็เกิดการเมาส์กันให้แซด เพราะทั้งคู่ชอบแวบหายแวบหายกันไปในห้องพักของโรงแรมบ่อยๆ อิงฟ้าเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปกับน้ำหวาน แต่น้ำหวานก็ไม่ได้เอะใจ พอแอบคบกันไปนานเข้า อิงฟ้าก็รู้สึกอยากมีตัวตนมากขึ้น เลยบอกให้นายแสดงความชัดเจนสักที แต่นายก็ยังไม่กล้า เพราะก็ยังไม่แน่ใจในตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่ เลยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน พออิงฟ้าเห็นว่านายไม่ยอมจัดการอะไรสักที ก็เริ่มไปป่วนน้ำหวาน ว่านายบ่นว่าอยากถอนมั่นบ้าง หาตัวหลอกมาล่อเพื่อให้น้ำหวานเข้าใจผิดบ้าง ให้น้ำหวานไปผิดทาง ไม่ให้สงสัยเธอ และทำให้นายรู้สึกปวดหัวพฤติกรรมของน้ำหวาน เพื่อจะได้เห็นว่าเวลาอยู่กับเธอมันดีกว่าอยู่กับน้ำหวานแค่ไหน ยิ่งปั่น น้ำหวานก็ยิ่งแรงขึ้น น้ำหวานอาละวาดหนัก จากการปั่นของอิงฟ้า จนนายขอถอนมั่น เมื่อถูกถอนมั่น หญิงเซ้นแรงอย่างน้ำหวาน ลงมือปฏิบัติการสืบ เพราะคิดว่านายต้องมีใครแน่ๆ เพราะไม่งั้นคงไม่ถึงขั้นขอถอนมั่นแน่นอน และคนแรกที่น้ำหวานจะต้องหาเบาะแส และสามารถเป็นที่ปรึกษาชั้นเยี่ยมของเธอได้ ก็คืออิงฟ้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลย นอกจากอิงฟ้าจะบอกให้เธอเลิกกับนายเพราะเรื่องมาขนาดนี้แล้วนายคงไม่กลับมาหาเธอแน่ๆ และในที่สุด น้ำหวานก็จับได้ว่า ผู้หญิงที่นายแอบไปคบด้วยก็คืออิงฟ้า สุดท้ายความลับไม่มีในโลก เมื่อทุกคนรู้ความจริง อิงฟ้าจะยอมหยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่ เหมือนทุกคนตัดสินว่า นี่คือความรักที่เธอได้มาด้วยการแย่งชิง เป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง และเธอคือต้นเหตุของความไม่ถูกต้องครั้งนี้ ที่จะต้องแก้ไข ติดตามซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series ตอนรักต้องแย่ง ได้ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 นค่ะ ทางช่องone31 นะคะ Club Friday The Series ตอนรักต้องแย่ง เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ